คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำ
ครับสวัสดีครับเจ๊นง
จ้า
ค่ะเจนง
ครับผม
FC ก็ถามอยู่ผู้ใกล้ชิด คือคันเลขปู่ออกมานี่เจ้นงก็สิเสี่ยง กับเจ้าของนี่ก็สิฝันแม่น
จ้า
เจ้นงนี่ก็ฝันแม่นคือกันได้บอกคนอื่นถูกประจำบ่จ้า
ก็มีถูกแหน่ ก็หลุดแหน่ล่ะจ้ะ <chuckles>
แต่ส่วนมากก็เข้าเด้งวดแรกๆเลยที่เฮาเฮ็ดกันนี่คือ เป็นเลขเจ้นง
จ้า
ที่เฮาเจอกันเนาะแล้วก็สัมภาษณ์เจ้นงงวดนั้นก็คือเข้า
จ้า
ตัวสิได้มาสัมภาษณ์ปู่จันทร์นี่ก็บ่ธรรมดา เพราะว่าเจ้นงเป็นคนขอร้องปู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ขอร้อง เพิ่นบ่ค่อยอยากออกกล้องปานใด จ้ะ
เพิ่นย้านกล้อง
จ้ะ บัดนี้ก็คือว่าหั้นล่ะจ้ะ ภูมิเปิด เวลาอิหยังมันก็เลยมาเหมาะเจาะหรือว่ามาลงตัว
เพิ่นใจอ่อนจั่งใดเพิ่นจั่งออกกล้องให้ปู่ก็ได้
ก็ที่แรกแรกเพิ่นก็ถูกตั๋วมาหลายเนาะ ถูกตั๋วถูกต้มมาหลายจ้ะ บัดนี้ก็เลยว่า ลองอีกจักตั้งหนึ่งนี่เชื่อใจทางช่องเพิ่นจั่งซี้นะ
อืม
ครับผม
จ้ะ บัดนี้เลาก็เลยว่า เอ้า ก็ได้ เลาว่าจั่งซี้นะจ้ะ
คือส่วนมากเจ้นงอยู่นำเพิ่นนี่เลขเพิ่นนี่เข้าบ่อยแม่นบ่ค่ะ
จ้า เข้าบ่อยอยู่จ้ะ ส่วนมากนี่สิหลายงวดอยู่จ้ะจั่งหลุด
แต่ว่า แต่ว่าสิมีคนมาเอาบ่หลาย
จ้ะ แม่นค่ะ ส่วนมาก
ส่วนมากแก่คนมาบนแต่ละรอบ
ก็สิมีแบบสองสามคนจั่งซี้น่ะจ้ะ
อืม
สิเป็นวงแคบแคบ บ่ค่อยรู้จักหลาย
อืม
จ้า สิบอกต่อกันแต่วงแคบแคบแหมจ้ะ
คือถูกแม่นบ่ค่ะ
จ้า
อืมค่ะ บัดนี้ก็มื้อนี้สิเป็นความฝันเจ้นงว่าสิตรงกับปู่บ่ เพราะว่าผู้อยู่ใกล้ชิดจะก็สิซื้อได้เนาะ
จ้ะลอง เอาเลขไปเสี่ยง จ้า
ฝันจั่งใดก็ค่ะ
ก็ในความฝันคือจั่งอยู่วัดแหมค่ะ อยู่วัดแล้วบัดทีนี้ เป็นบุญกฐิน บุญใหญ่ บุญอิหยังนี่ล่ะ บัดนี้ผู้ใดที่ว่าเพิ่นนั้นมาทำบุญให้จดรายชื่อลงในกระดาษไว้แหมจ้ะ
อืม
เพิ่นก็จดรายชื่อลงในกระดาษไว้ แล้วบัดนี้มันสิมีคือจั่งกองสอยดาวแหม
อืม
กองสอยดาว มีของรางวัล มีหม้อหุงข้าว มีคือจั่งสอยดาวนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ผู้ที่ว่าทำบุญนี่ล่ะมีสิทธิ์ลุ้นโชคอยู่ในนี้แหมจ้ะ
ฮะ
อืม
เอา
<laughs> คือเป็นแปลกๆหลายอย่างไปเฮ้อ
อือ โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
อยู่เฉยๆก็ล้มครับ
แจกันล่มแหม
โอ้ย
บ่หันประตูก็ปิดเอง
<chuckles>
ระหว่างเจ้นงเว้าความฝัน
<chuckles>
เนาะ
จ้า
เอาเว้าต่อบัดนี้
บัดนี้ จ้า บัดนี้ เพิ่นโลดว่าถ้าผู้ใดมาทำบุญก็สิมีสิทธิ์ลุ้นแม่นบ่ค่ะบัดนี้ตกค่ำมา
อืม
ตกค่ำมาเพิ่นโลดบอกว่าอย่าฟ้าวเมือบ้านเด้อ คนที่ว่ามาทำบุญน่ะ มาลุ้นโชค ว่าผู้ใดสิได้รางวัลอิหยังแหน่
อ๋อ
จ้า ก็ในความฝันก็ว่าไปฉีกกระดาษ เป็นชื่อไผชื่อมันน่ะจ้ะ พันม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใส่ในกล่องคือจั่งจับฉลาก
คือจั่งเราสิจับอืม
จ้า บัดนี้ปรากฏว่าในความฝันนั้น คนนั้นเมียเบิดแล้วแหม เมีย
ครับ
กลับบ้าน พากันกลับบ้านเหลือแค่บ่หลายคนแหมจ้ะ มะย่อมมะแย่มอยู่
อืม
บัดนี้ หนูโลดว่า มันละมีกรอบรูปใหญ่ใหญ่เนาะ กรอบรูปใหญ่ใหญ่ บัดทีนี้ ก็เลยจับเอิ้นชื่อผู้นั้นให้มาเอา บัดนี้ในความฝันเจ้าของน่ะ เอ้า คือจกบ่ได้ชื่อเจ้าของจักเที่ยแท้วะ จั่งซี้แหม
อา
แล้วอยากได้แหมจ้ะ <laughs> บัดนี้ก็เลย
อืม
จับบ่ได้จักเที่ย ไปหิ้วเอาแหมจ้ะ ในความฝันน่ะ
ไปหิ้วเอาโลด
ไปหิ้วเอาโลด คนบ่ค่อยอยู่หลายดอกว่าซั้น
อืม
ในความฝันก็ไปหิ้วเอา หม้อหุงข้าวว่าซั้นเดะ
อืม
ครับ
ไปหิ้วหม้อหุงข้าวออกมา ก็มีสองสามคนล่ะจ้ะ นั่งเบิ่งโลดนะ เอ้า คิดอยากอายบัดทีนี้ คิดอยากอายก็เลยมา เอามาคืนไว้ แต่ว่าตอนอุ้มไปน่ะเป็นหม้อหุงข้าว แต่ว่าเอาคืนมาเป็นบาตรพระแหมจ้ะ <laughs> เอามาตั้งคืนบัดเป็นบาตรพระเนาะ
อืม โอ้ฝันดีแท้
โอ๊ย คือเป็นจั่งซั้นว่าซั้น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็พากันจับเอิ้นชื่อผู้นั้นผู้นี้มาเอาไปเบิดแล้วในความฝัน ที่ว่าอุ้มไปก็บ่เอาแล้วล่ะจ้ะ เอามาตั้งคืนไว้คือเก่า ในความฝันก็ โอ๊ย บ่พ้อชื่อเจ้าของจักเที่ยเว้ย เครียดบัดทีนี้
อา
<laughs> เออ บัดนี้ แล้วเครียด บัดนี้ ป้าแหมจ้ะ ป้าเพิ่นเลยว่า นงนงว่าซั้น มาเอาแม้อันนี้น่ะ ของมึงน่ะ มาเอาว่าซั้น เพิ่นโลดตัด มันสิเป็น พวงเงินแหมจ้ะ พวงเงินคือจั่ง เขาเอาไปห้อย หมอลำน่ะแหม
ครับ
แต่ว่า เฮ็ดเป็นรางวัลเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น เอามาเอานี่ของมึงก็ดีใจหลายในความฝันน่ะ เอ้า เพิ่นคือเอาให้วะจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
เนี่ยมันเหลือนี่น่ะของมึงน่ะมาเอาโลดว่าซั้น
อืมได้เป็นของเจ้าของ
จ้า ในความฝันน่ะดีใจแรงดีใจแรง ว่าได้เงินหลายว่าซั้น
อืม
ก็รู้เมื่อตื่นแหมจ้ะ
อืม
จ้า แต่ว่าเครียดว่าของเจ้าของบ่มี บัดยามเพิ่นเอิ้นไปเอาเพิ่นไปเอา เอิ้นไปเอาเงิน
ครับ
ก็แสดงว่า งวดนี้เจ้นงต้องได้สิเข้าความฝันเจ้นงพร้อมได้เจ้นงมีเลขแล้วบ่
จ้า ก็มีเลขตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง
เอามาแต่ไส
อืม
ในความฝัน
เลขมาเสี่ยง
ได้ตัวไหนครับเจ๊ไปเสี่ยง
ได้ ก็เอาตัว อันนี้ก็คือเสี่ยงฝันแล้วก็ฝัน
ครับ
เอาไปใส่ใต้หมอนไว้
เออ
อืม
จ้า
เป็นยังไงฝันดีเลย
ก็ฝันนี่ล่ะจ้ะ ที่ว่าได้พวงเงินนี่ล่ะ
ครับ โอ
<laughs> จ้ะ
้
โอ้ มีใบร้อยใบพันแหม
ครับ
นี่ตัวใดแน่ค่ะนะ
เต็ม ไปโซเบิดอะ
โทรนิดก็ได้
อืมเอามา
837
จ้า
กับอีหยังนี่8070ชุดนี้มันบ่ที่เสี่ยงไว้
จ้า ชุดนี้ล่ะที่ฝันเมื่อคืน
โชว์โชว์มาเลยครับเจ๊ อืม อันนี้เป็นความฝันของเจ้นงใช่ไหมครับ
จ้า
837นี่มาจั่งใดจ้ะ
837นี่ ก็เป็นเลขอันนี้ล่ะจ้ะ เป็นเลขว่า
อืม
อั่น สิเข้านี่ล่ะจ้ะ
โอ้
จ้ะ ลองเอา อั่น เสี่ยงเบิ่งว่าสิฝันดีบ่ ถ้าบ่ฝัน ก็คือสิตัดออกหั้นนะ
อืม
จ้ะ ถ้าบ่ฝันดีก็คือสิตัดออก แต่ว่า ว่าได้เงินก็เลยเลือกเอา
หลอกมันนะ
ถือว่าฝันดีนะเจ๊เนาะ
จ้า ป๊าด ในใจดีใจหุ่ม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 อยู่ เอ้า มันคือเอิ้นไปเอาวะจั่งซี้แหม
มีตรงปู่จันทร์บ่คะ
ก็มีตรง80จ้ะ
อืม
มีตรง80
73นี่73เลขปู่งวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ เป็นแนวทางจ้ะ
ครับผม เป็นแนวทางเนาะ
80
จ้า คันมักก็จั่งตาม
ฮัลโหลครับ
ตามเล็กเล็ก
70
ครับผม
น้อยน้อยก็ได้จ้ะ
เป็นชุดที่ว่าเจ้นงเสี่ยง
ครับผม
ฝันว่าได้เงิน
จ้า ได้พวงเงิน
ได้พวงเงิน
อันนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับผม
พวงเงินพวงบักใหญ่หนึ่ง สะออนหลายในความฝันน่ะ
นับอีกแล้ว
ครับผมครับ
ดีใจแรง
แสดงว่าเลขต้องอยู่ในชุดนี้แหละจักสิตัวใดเนาะ
จ้า
ฝันว่าได้พวงเงินฝันดีอยู่เด้ เป็นแนวทางชอบจังตามเนาะค่ะเนาะ873 83 87 73 80 70นะคะ เจ้นง ฝันดีเอาไปเสี่ยงเลขฝันได้หิวเอาหม้อข้าว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
เลขก็สิบ่เข้าแล้วบ่หิวเอาหม้อข้าวเนาะพี่น้อง
ครับผมครับ
ค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเจ้นงฝันนะคะบางงวดก็บ่ฝันเนาะค่ะเจ้เนาะ
แม่นจ้ะ บางงวดก็บ่ฝัน
อืม
มาเจ้นงก็ลงบาดนี้
ครับ
บางงวดก็บ่ฝันแต่ว่ารอบนี้เสี่ยงเลขก็ฝันสุเที่ยเจ้นงจะเป็นผู้เสี่ยงแม่นบ่ เลข
แม่นจ้ะ สิมักเอาไว้ใต้หมอน ถ้าฝันบ่ดี ก็สิตัดออกนะจ้ะก็เอาตัวใหม่มาเสี่ยงเบิ่ง
ตัดออก
บัดนี้ ตัวนี้เข้าท่าอยู่ <laughs>
เขาท่าอยู่ฝันจั่งซี้แถมไปได้หม้อข้าวอีกเนาะ
จ้า
ครับ
ฝันว่าคันฝันเห็นข้าวนี่แต่เก่านี่เลขก็สิมักเข้าเด้
อั่นอุ้มเอาหม้อหุงข้าว
ฝันเห็นข้าว
บัดอยากอายคน
<laughs> โอ้
ก็ไปวางคืนผัดเป็นบาตรพระซะ <laughs> เอ้า คือเป็นจั่งซั้น <laughs> จ้า
หม้อหุงข้าวเอาไปวางคืนเป็นบาตรพระ
จ้า
ผู้ใดเคยตีก็ตีเบิ่งเนาะ
นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นความฝันของเจ้นงนะครับผม
เป็นเพียงแนวทาง
873นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เสี่ยงซื้อไว้เนาะ
เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
บ่ต้องคิดหลาย
ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ